สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 นะคะอ้าวถึงเวลาที่เราจะ do homework นะคะ ก็คือทำการบ้านนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 24 ของบทที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะทำสองหน้าหน้าที่ 24 และหน้าที่ 25 นะคะอ้าวมาดูค่ะข้อ 1 นะ ข้อ 1 คุณครูจะเป็นคนพูดนะคะ ให้นักเรียนไปวงกลม ถ้าคุณครูพูดถูกให้วงกลมที่ถูก ถ้าพูดผิดเป็นไปวงกลมที่ผิดนะคะ ข้อ 1 คุณครูบอกว่า 2 o'clock นะคะ 2 o'clock ถูกไหม ถ้าถูกไปวงกลมถูก ถ้าผิดไปวงกลมผิดค่ะ ข้อ 2 4 o'clock 4 o'clock ข้อ 3 1 o'clock 1 o'clock ฟังให้ดีๆนะ ข้อ 4 9 o'clock 9 o'clock ข้อ 5 12 o'clock 12 o'clock ข้อ 6 7 o'clock 7 o'clock นะคะ อ้าว ต่อไปข้อ B ค่ะ ทีนี้ข้อ B เขาให้เราเขียนนะคะ เขียนเข็มนาฬิกาให้แมทช์กับเวลาที่เขาบอกมาให้นะคะ คุณครูจะทำอย่างนี้นะ ง่ายๆนะคะ คุณครูจะเขียนเลขให้เหมือนหน้าปัดนาฬิกาลงไปเลยนะคะ ข้างในจะบอกเวลาเข็มสั้นนะคะ ก็คือเลขข้างหน้าแบบนี้ ส่วนข้างหลังนะคะเป็นเลขนาทีนะ คุณครูก็จะเขียนไปว่า 60 นาทีข้างบนนี้นะคะ แล้วก็มา 5 มา 10 15 20 25 นะคะ เขียนไปจนถึง 60 นาทีนะ นับทีละ 5 นะคะ เหมือนเข็มวินาทีเหมือนเข็มนาทีนะคะ อ้าว ทีนี้มาข้อนี้ ข้อนี้เขาบอกว่า 5:15 นะ อ้าว ครูเขียนได้ไง five ครูก็ให้เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 5 ใช่ไหมคะ ทีนี้ 15 เขาเป็นวินาทีเขาเป็นเลขนาทีนะคะ บ่ายโมง15บ่าย5โมง15 นาทีนะคะ ครูก็จะใช้เข็มยาวนะคะ ชี้ไปที่ 15 นาทีตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ 15 นาทีนะ ให้ไปดูเลขข้างนอกนะคะ 15 นาทีนะลูกนะ อ้าวสำหรับข้อ 3 ข้อ 4 นะคะ ให้ทำเองนะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ 25 นะคะ หน้าที่ 25 คือตัวนี้นะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะ ฟังที่คุณครูพูดว่าคุณครูกล่าวถึงเหตุการณ์ในภาพไหน ให้นักเรียนเขียนเป็นหมายเลขลงไปในภาพนั้นนะคะ อ้าว เหตุการณ์ที่1นะ เหตุการณ์ที่ 1 I like your watch. Thanks.
อ้าว รูปไหนคะ I like your watch. Thanks. นะคะ อ้าว เหตุการณ์ที่2นะคะ เขียนเลข2ลงไปนะคะ What time is it? What time is it? It is 4 o'clock. It is 4 o'clock นะคะ ภาพไหนเอ่ยนะ ไปเหตุการณ์ที่3ค่ะ เขียนเลข3ลงไปนะ It is time to eat lunch. It is time to eat lunch นะ It is time to eat lunch. ถึงเวลาทานข้าวเที่ยงแล้วนะคะ It is time to eat lunch นะ มา สถานการณ์ที่4 ภาพที่4ค่ะ เขียนเลข4ลงไปนะคะ Don't forget your hat. Don't forget your hat นะ อ้าว ทีนี้เรามาดูตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาให้เรานำภาพข้างบนนะคะ ลงมาเติมข้างล่างนะคะ ให้ถูกต้องนะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ 8:30 นะคะ ตามเข็มนาฬิกาเลยนะลูกนะ 8 ก็คือเลข8ใช่ไหมคะ 30 ก็คือ8โมงครึ่งใช่ไหม เข็มยาวก็ต้องอยู่เลข6ใช่ไหมคะ หนูก็เอามาลงมาเขียน 8:30 นะ ส่วนข้อ2 มาดูข้อ2ค่ะ ข้อ2 บ่าย3โมงครึ่งนะคะ หนูก็เอามาเขียนข้อ2 อ้าว คุณครูเขียนให้ดูก็ได้ ข้อ2 3:30 นะ 3:30 นะคะ ส่วนข้อ3นะ หนูทำเอง ข้อ4ทำเอง 5 6ทำเองนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ ทั้งสองเลยนะคะ โอเคนะ อ้าว Have a good day guys. Bye bye แล้วเราค่อยมาตรวจพร้อมกันนะคะ